สวัสดีครับ รับน้ำอะไรไหมครับ
นี่พนักงานที่นี่ดีขนาดนี้เลยนะคะ อุ๊ย นี่ พี่บุ๊คที่เจอใน Tinder หรือเปล่าคะ
คุยกันในไลน์หรือเปล่า
อ๋อ นั่งบนตักก็ได้ค่ะ
พี่นั่งมาตักครับ น่ารักดี
ใช่ไหม หนู
ลา
อ่าเลิศอันนี้นางเล่นได้
อ่ะอ่ะให้สามวินะอ่ะหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับพายและรายการออกนอกบ้านนะคะ เช่นเคยค่ะวันนี้พายอยู่ที่ร้านซิลเวอร์แซนด์สีลมซอยสี่นะคะ มาดื่มด่ำบรรยากาศ beach club สไตล์นะคะอ้าตื่นเต้นมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้เรา เปิดแอปหาคู่แล้วก็นัดผู้ชายหนึ่งมาที่นี่ ผู้ชายจะตีไหมวะเพราะว่ารูปที่ใช้ในแอปก็คือไม่ไม่ตรงปกหนึ่ง <laughs> แต่ว่าก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าที่เรานัดเจอที่นี่เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยอยากไปเที่ยวทะเลมาก เราเป็นสาวใต้หัวใจแกร่ง แต่ว่าไม่ได้ไปแตะทรายแตะทะเลนานแล้วนะคะ เราก็เลยพาคุณผู้ชมมาที่นี่ เพราะว่าที่ซิลเวอร์แซนด์สีลมซอยสี่ที่นี่นะคะ บรรยากาศเขาเหมือนกับว่ายกทะเลภาคใต้ยกคลับ beach club ภาคใต้มาไว้ที่กลางใจกลางสีลมกันเลยทีเดียวเชียว อุ้ยแต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้ผู้ชายเขาแบบมาถึงหรือยังอะค่ะ นั่งรออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาน่าจะมาแล้ว นะคะ
สวัสดีครับ รับน้ำอะไรไหมครับ
นี่พนักงานที่นี่ดีขนาดนี้เลยนะคะ อุ๊ย นี่ พี่บุ๊คที่เจอใน Tinder หรือเปล่าคะ
คุยกันในไลน์หรือเปล่า
อ๋อ ลืมค่ะ ลืมในไลน์เชิญนั่งค่ะ
งั้นผมว่าน่าจะผิดคนนะครับ
เชิญเชิญนั่งค่ะถูกแล้วค่ะ
ถูกแล้วเหรอ
หนูตาบอดสีค่ะ
นั่งได้ไหมครับ
นั่งได้เชิญเลยค่ะ
ถูกไหมครับ
เชิญ นั่งบนตักก็ได้ค่ะ
พี่นั่งมาตักครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้เราเราเจอกันในแอปหาคู่เป็นไงคะ เจอตัวจริงแล้วหน้าเหมือนในรูปไหมคะ
หวั่นมากครับหวั่นหวั่นไหว
วัน <laughs> นึกว่าหวั่นเกรง
หวั่นไหวหวั่นไหว
หวั่นไหวนะคะหวั่นไหวโอเคหวั่นไหวก็คือได้อยู่
สวยกว่าในรูปที่อยู่ในแอปอีกนะครับ
อยากกินทรายเลยค่ะผู้ชายชมว่า แนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับ ผมบุ๊คสิคพัชศ์ เศรษฐพงษ์พัฒน์นะครับ ดารานักแสดงแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวครับ
อายุเท่าไหร่คะตอนนี้
ไปดูที่บ้านไหมครับ
ไปดูอะไรคะที่บ้าน ไปดูบัตรประชาชนอ๋อสุด
สูติบัตร
ก็คือโชว์สูติบัตรกันไปเลย เขาเป็นคนเปิดเผยนะเนี่ยผู้ชายคนนี้
ใช่ ก็ถ้าไปดูสูติบัตรเนี่ยเก็บไว้ที่แม่ครับ ก็จะได้เจอคุณแม่ด้วย
ก็ไหว้คุณแม่ด้วย
ใช่
ไปเลิกกองค่ะ <laughs> ไปได้เลย วันนี้รู้ไหมคะทำไมพายชวนพี่บุ๊กมาที่นี่
อืม เคแบบ
โหจริงๆแล้วพาอยากพาเที่ยวที่นี่นานแล้วคือ เราเห็นว่าพี่บุ๊กเป็นคนแบบว่าผิวแทนผิวเข้มน่าจะแบบชอบ beach ชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ชอบซาดิสเป็นคนชอบไปทะเลอยู่แล้ว
ใช่ไหมเออเราทายถูกไง แต่ว่าเป็นไงคะว่าไม่ได้ได้มาเห็นแล้วสวยไหมน่ารักไหม
น่ารักดีน่ารักดีครับ
ใช่ไหมหนู
ลา
อ่าเลิศอันนี้นางเล่นได้ <laughs> เฮ้ยแต่เอาจริงๆเราเคยเห็นหน้าค่าตาพี่บุ๊กมาก่อนนะ
ครับ
จากแบบพวก เอ็ม วี พวกนักแสดงละครสมทบอะไรอย่างนี้มีบ่อยๆใช่ไหมแล้วมีแบบช่วงนี้มีงานอะไรแบบที่เรากำลังทำอยู่ไหมคะ
ครับ ครับ ก็มีครับก็มีก็นี่กำลัง on air อยู่เรื่องคุณผีช่วยด้วยครับผม
คุณผีช่วยด้วย
เล่นเป็นผี เรื่องแรกเลยก็มีอีกนะมีอีก
มีอีกมีแล้วเขาเลยคะ
รักนายไมไล
รักรักนาย My Life แล้วมีอะไรอีกไหมคะอะไรอีกไหมคะ
ไมไล ส่วนใหญ่ก็เป็นธุรกิจเสื้อผ้าแบรนด์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมีแบรนด์ที่ ขายได้เลยค่ะเพราะว่าตรงนี้เราเรา
ใช่ครับแบรนด์วินคิดครับแบบใส่แล้วใส่ดีมากผู้หญิงก็ใส่ได้นะครับ
ใส่ดีจริงคุณผู้ชม
นะ
ถามเรื่องงานไปแล้วก็ต้องถามเรื่องส่วนตัวกันบ้างตอนนี้เออมีเจ้าของหัวใจหรือยังคะ
คุณแม่บอกว่าถ้าเกิดว่าลูกยังไม่ได้แต่งงานก็ถือว่าโสดครับ
เอาเอาแล้วจริงๆเราเอาตัวตนของพี่บุ๊กจริงๆเป็นคนยังไงชอบเราเรามีบุคลิกแบบไหน
ตัวตนจริงๆเหรอครับ บุคลิกแบบไหนก็จริงๆก็เป็นคนเฮฮาคุยสนุกสนานบ้าบออะไรเงี้ยครับแล้วก็ชอบออกกำลังกายชอบเที่ยวอะไรเงี้ยครับ
ได้ข่าวว่าพี่บุ๊กถนัดเรื่องตัวเลขด้วย
ใช่
สี่เก้าห้าสองห้าสี่ห้าหกชอบเลขอะไรคะเป็นเลขมงคล
สี่เก้า
ห้าสองห้าสี่ห้าหก
ห้าสองห้าสี่ห้าหกชอบห้าสี่ห้าหกครับ
ห้าสี่กับห้าหก
ใช่ครับ นี่นี่พี่ว่าน่าจะเป็นตัวเลขที่แปะอยู่ตรงไหนอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับฮะ
<laughs> เป็นตัวเลขมงคลล้วนๆอันนี้คือเราเราวัดเราดูผู้ชายจากโงเฮงค่ะก่อนที่เราจะไปคุยของกับเรื่องตัวเลขกันต่อนะคะขออนุญาตพาพี่บุ๊กไปหาเครื่องดื่มที่นี่ดีกว่าเพราะว่าที่นี่เขามีม็อกเทลขายด้วย
อ๋อโอเค นี่ไงเมื่อกี้ผมหยิบมาแล้วเนี่ย
ใช่ไหมอยากทานใช่ไหม
ดูแล้วเนี่ย น่าทานกับน้องพายเต็มไปหมดเลยครับ
เอาน้ำแข็งมาถูหลังหนูนะคะ
หาได้
<laughs> โอเคค่ะพี่บุ๊ก
ครับ
เรามาสั่งม็อกเทลกันดีกว่าแต่ว่าต้องให้พี่พีทเป็นคนแนะนำนะคะพี่พีทสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ม็อกเทลของที่ร้านมีเมนูอะไรบ้างคะ
เอ่อจะมีแอปเปิลแคนเบอรี่นะครับมีส่วนผสมของแอปเปิลแคนเบอรี่แล้วก็เอ่อ top tonic นะครับเอ่อจะออกรสชาติแบบอมเปรี้ยวอมอมหวานนิดนึง
เปรี้ยวอมหวาน
ใช่ แล้วก็จะมี Black Passion นะครับ Black Passion จะออก
Black Passion
ใช่ครับเราจะมีส่วนผสมมีเสาวรสมีลิ้นจี่อะไรพวกเนี้ยครับ
อ่าสดสดชื
มันจะออก รสชาติ สดชื่น่ออกมาทันทีเลยครับ
น เหมือนกินเหมือนกินทะเลภูเก็ตเข้าไปเหมือนดำน้ำแล้วก็เราสำลักน้ำทะเลนั่นเองนะคะเป็น
ได้เลยครับ
feel นั้น
ส่วนพริกคำดาวนะครับพริกคำดาวก็จะออกรสชาติแบบเบาๆหน่อยครับแบบนุ่มๆนะครับ
อย่างนี้เหรอคะอ่า Peach calm down ก็หมายถึงว่าพีชใจเย็นๆ พีชต้องใจเย็นๆนะ ห้ามรีบร้อน อ่ะเมนูต่อไปค่ะ
อ่าซิ ส่วนสุดท้ายเป็น citrus mojito นะครับ จะออกรสชาติเปรี้ยวๆหน่อยครับ ออกรสชาติเปรี้ยวๆนั่นจะออกสดชื่นมากครับตัวนี้
สดชื่น
ใช่
เอาอย่างนี้ดีกว่าไหนๆก็รู้แล้วว่าเขามีอะไรบ้าง
ครับ
เดี๋ยวพายเลือกเมนูให้พี่บุ๊กแล้วพี่บุ๊กเลือกให้พาย
งั้นอ่ะให้ให้พายเลือกให้พี่ก่อน
ของพายถ้าจะเลือกให้พี่บุ๊กเหรอคะ วันนี้พี่บุ๊กมาโทนสดใส มีความแบบว่าเปรี้ยวจี๊ดนิดนึงตรงแผงอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็คงจะเลือกแบบว่าเมนูที่มันแบบมีความจี๊ดๆสักนิดนึงเป็นเอ่อ
ครับ
citrus mojito ไหมคะ
อืม
อ๋อดีไหมคะ
ทำไมรู้ใจเองเลยอ่ะตอนเขาบอกเนี่ยผมอยากกินอันนี้มากเลย แล้วผมชอบชอบกินโมจิโต้อยู่แล้ว
เราไม่คิดว่าจะชอบกินพายบ้างเหรอคะ
ก็คือพายเป็นคนเลือกให้พี่อะครับมันก็เลยยิ่งน่ากินใหญ่เลยงั้นพี่เลือกให้กับพายดีกว่าน่าจะเป็นพายนี้
อ่ะพายนี้ค่ะ
Apple Cranberry ครับ
เอ้ย พี่บุ๊กรู้ได้ไงว่าพายอยากกินอันนี้อะคะเหมือนเราเตรียมกันมาเลย
อ้าวเตรียมไม่ได้เตรียมอันนี้จากใจเลย
จริงปะเนี่ย เดาออกจริงปะเนี่ยมีใครบอกป่ะว่าพายจะเลือกอันนี้
ไม่มีครับไม่มีคือพี่อยากให้พายเนี่ย เราแบบได้กิน Apple Cranberry ผมว่าน่าจะโอเคใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
คือพายเป็นคนชอบ ความหอมของแอปเปิลแล้วก็ชอบความแบบว่าเบอร์รี่เบอร์รี่ของแครนเบอรี่มาก
อ่า อยากกินแล้ว
เหมาะมากค่ะ ชอบมากลงตัวพี่พีชจัดการได้เลยค่ะ
ได้เลยครับ
ได้แล้วค่ะ แอปเปิลแครนเบอรี่นะคะ แล้วก็แซดโมจิโต้ใช่ไหมคะ อุ๊ย หน้าตาดูดี
น่ากินมาก
แต่ว่าอันดับแรกขออนุญาต
อันไหนครับ
ลองชิมก่อนนี่ของนี่ของที่รักค่ะ อุ๊ย นี่ของพี่โบค่ะ เลือกผิด
ขอบคุณมากครับ
เผลอเผลอไปเรียกคนอื่น
อะไรนะครับอะไรนะชื่อ
เรียกเผลอไปเรียกว่าที่รัก
อ่ะ สัมผัสแรกของเราครับ
สัมผัสแรกของเรา อ่ะ น้ำมันออกแล้วออกมา
ช่วย อืม เป็นไงบ้างครับ Apple Cranberry
เหมือน อ่ะ
แต่ละชั้นนี่มันรสชาติเหมือนกันเลยนะต้องต้องต้องคนด้วยไหมครับต้องคนนะครับ
เหมือนกำลัง เดินเล่นอยู่เกาะพีพีเลยค่ะ
พี่รู้สึกว่ามันห่างไกลอ่ะขอขยับเข้ามาใกล้ๆอ่ะอ่ะโอเคอ่า
มันห่างไปเหรอคะ มันห่างไปก็มาใกล้ๆได้ Can I have your number? มาทะเลทั้งทีไม่ถอดเสื้อหน่อยเหรอ
ไปถอดกับพี่ไหมล่ะ
ถอดตรงนี้ค่ะ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องไม่ต้องมาทำเป็นหลบค่ะ ไม่ต้องมาทำเป็นหลบค่ะ
อ่ะอ่ะให้ต่ำวีนะอ่ะหนึ่งสองสาม รสชาติอ่ะรสชาติรสชาติ
รสชาติรสชาติคือหกซิกแพคมากแน่นมาก
ไม่ใช่เขาถามว่ารสชาติอันนี้
อ๋อรสชาติอันนี้
รสชาตินี้เป็นไงบ้างอันนี้
ดีมาก
ครับ
มีความแบบหวานหวานแล้วก็อมเปรี้ยวหน่อยๆไปปลายลิ้นแล้วก็
อื ม
สดชื่นกลิ่นก็ด
อืมี อยากรู้ไหม
สีก็ดีอยากรู้ไหม
ซีตัสโมจิโต้ของพี่เนี่ย
ใช่
รสชาติยังไงโมจิโต้เขาจะมีความแบบเผ็ดเผ็ดอะไรเงี้ยเออแบบ มีความกลมกล่อมเปรี้ยวๆคือถ้าคนที่ชอบกินอะไรที่แบบสดชื่นซ่า
อย่าหยุดค่ะอย่าหยุด
ถึง แล้วก็แบบกินแล้วแบบ กินแล้วกินอีกดื่มแล้วดื่มอีกดูดแล้วดูดอีก ต้องแก้วนี้เลย
อืม ขอกลับมาที่เรื่องตัวเลขที่พี่บุ๊กบอกไว้ก่อนเมื่อกี้เราดูเรื่องของเบอร์โทรได้ด้วยใช่ไหมคะ
ทำไมครับ อ๋อใช่ใช่
ช่วยดูให้ฟังหน่อยได้ไหมเพราะว่าใช้เบอร์นี้มาแบบเกือบสิบปีแล้วอะไม่เคยแบบดูดูแบบดูดวงดูหมออะไรอย่างนี้เลย
อื มอ่ะ
ศูนย์เก้าสี่สองศูนย์สี่ เมมเมมเมมไม่ลง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
เมมเมลสักเมมไหมคะ
แบตหมดพอดีเลย
ผู้ชายสมัยนี้มันก็เก่ง <laughs> ไม่หมดเลยมาหมด
ไม่ไม่มีขี้จำได้
หมดตอนนี้พอดีเลยเหรอคะ
อ่ะอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้น้องบอกว่าศูนย์ อะไรนะ
เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่สองศูนย์สี่ ถูกปะ ถูกปะ เฮ้ยทำไมพี่จำได้วะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเนี่ยอ่าเบอร์นี้เนี่ยใช้มานานแล้วใช่ไหม
ใช้มานานแล้วค่ะ
โสดนะครับ
โสดค่ะไม่เคยมีอะไรเลยแห้งมาก
อืม เบอร์เนี้ย จริงๆมีเลขสี่เยอะสี่สามตัวเลยเป็นคนอยู่กับที่ไม่ได้นะครับชอบเดินทางชอบพูดที่สำคัญคือไปที่ไหนเนี่ยมีคนเอ็นดูรักแล้วก็ใช้การหาเงินมาจากคำพูดวาจาของตัวเองเป็นหลักเลยแต่ เป็นคน ตกม้าตายตรง เชื่อใครบางคนที่ไม่ควรเชื่อรักใครบางคนที่ไม่ควรรักไว้ใจบางคนที่ไม่ควรไว้ใจ
คือโดนผู้ชายหลอกว่างั้นเถอะ
เป็นไหมเป็นไหมเป็นแบบนั้นไหม
ไม่เป็นแม่เดี๋ยวแม่ด่า
<laughs> ไม่หมายถึงว่าพูดเก่งหาเงินจากคำพูดตัวเองเงี้ยจริง
อ่านั้นถูกอันนั้นถูกหาเงินจากคำพูดแต่ว่า <coughs> ไอ้ที่บอกว่าโดนเชื่อคนง่ายอย่างเงี้ย ไม่ไม่จริงค่ะไม่จริงไม่เคยโดนหลอก
ๆคุณแม่น่าจะไม่เชื่อนะ
มีแต่บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมคืนแล้วก็ไม่คืน
<laughs>
<laughs> ไม่เคยโดนหลอกแม่หนูควรเปลี่ยนไหมเบอร์โทรนี้
เก็บเงินไม่อยู่เลยอ่ะใช้เก่ง ถ้าไม่เปย์ตัวเองก็เปย์อะไรก็ไม่รู้
ควรเปลี่ยนเป็นที่มีเลขอะไรดีแนะนำหน่อยสิคะ
เดี๋ยวไปเอาที่ห้องพี่
เพราะว่า
ไม่คือห้องพี่เนี่ยก็คือแบบให้ไปน้องไอมีอะไร
อ๋อมีมีมีอยู่แล้ว แอลกอฮอล์ขายได้แล้วเรามาอีกรอบไหม
ได้เลย
ได้ไหม
สัญญา
ชอบไหมร้านนี้
โอเคชอบ
ชอบหนูไหม หนูชอบหนูชอบพี่นะเป็นแฟนกันปะ
อืม นี่ ฮะ
เป็นแฟนกันปะ
ให้พี่ตอบเลยไหม
ตอบเลย ไม่เสียใจสัญญา
<laughs>
ก่อนที่เราจะไปเข้าด้ายเข้าเข็มกัน
ครับ
อยากให้พี่บุ๊คฝากผลงานไว้กับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ ว่าตอนนี้ต้องติดตาม
อ่า ก็จริงๆ
ละครหรือผลงานอะไรบ้าง
ก็ติดตามทาง Instagram นะครับได้ทางบุ๊คสิคพัชศ์นะครับแล้วก็ละครนะครับก็จะมีละครเรื่องคุณผีช่วยด้วยนะครับทางช่องสามแล้วก็รักนายไมไลท์ทางช่องวันนะครับส่วนอื่นๆนะครับก็ไปอุดหนุนกิจการได้นะครับเสื้อยืดวินคิดนะครับก็รับรองว่าใส่ปุ๊บเนี่ยยืดยังไงก็ไม่ย้วยครับ
แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่คิดถึง feel การไปชายทะเลอาบแดดแล้วก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศของชายทะเลนะคะ
ก็ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบแบบดื่มถ้าไม่ม็อกเทลค็อกเทลได้หมดจริงๆแล้วอะไรเงี้ยแต่ร้านดีๆในกรุงเทพเนี่ยคือมีเยอะแยะมากเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่อยากไปพัทยาหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับก็ขับมาที่สีลมซอยสี่นะครับผมเชื่อว่าแบบบรรยากาศของซิลเวอร์แซนด์เนี่ย เข้ามาในร้านเนี่ยคือมันคือทะเลเลย
มันคือทะเลเลย
เออนะครับเมนูอาหารอย่างเงี้ยผม ชอบมากอันนี้ให้เลยสิบสิบ
เราขอแบบถ่ายรูปจุด
อ่ะ
เช็คอินที่ได้ไหม เขามีแบบหลายมุมเลยนะที่สวยแบบเป็น
โอเค
feel beach club อะไรเงี้ยเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า
ได้ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวต้องรบกวนพี่บุ๊กเป็นตากล้องถ่ายรูปให้ แล้วก็เดี๋ยวลาคุณผู้ชมไปเลยไหม เราจะได้ไปสนุกกันแบบสุดเหวี่ยงเต็มที่
ได้เลยครับด้วยความยินดีจะถ่ายให้สวยทุกรูปสวยอยู่แล้วสวยไปอีกนะครับ
ขอน่ะโอเคค่ะ วันนี้นะคะ รายการออกนอกบ้านของเราก็สนุกสุดเหวี่ยงหมดเวลาแล้วค่ะ ยังไงก็กลับมาพบกันใหม่นะคะ ในเทปหน้าเราจะไปที่ไหนนะคะ ไปเที่ยวไปช็อปไปชิมไปกินไปดื่มไปดมไปอะไรก็แล้วแต่ก็รอติดตามชมกันได้เช่นเคยนะคะ
ครับ
ทางช่องทางออนไลน์ของคมชัดลึกส่วนวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าผู้ชายรออยู่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยสะดุดอ๋อ อ๋อ